สวัสดีครับวันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์กันอีกแล้ว นะครับ พวกนี้เขาก็ให้ผมโปรโมทมาดูกันว่าผมได้ยศอะไร นี่ครับผู้ทำช็อป กับ co-owner นะครับ โอเค คนนี้มีชื่อว่าอะไรวะเนี่ย อะไรอ่านไม่ออกหัดไปตั้งชื่อใหม่เราเล่นเราเล่นอันนี้ยูโกะ THCH นะครับ มีคนสวัสดีอยู่ นี่ครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็น ครับอันนี้ก็เป็นยูโกะ Channel นะฮะ ยูโกะ Cat Channel โอเค นี่ก็เป็นรองเจ้าของเซิร์ฟ โอเอาเนอร์เหมือนเดิม ฝากมาเล่นด้วยนะครับ มาเล่นกันเยอะๆนะ ถ้าเกิดเซิร์ฟนี้ดังเมื่อไหร่จะมีกิจกรรมนะครับเอาเข้ามา โอเคถ้าเกิดเซิร์ฟนี้ดัง แล้วก็จะได้เพชร64ไปอย่างฟรีๆนะฮะ ก็เดี๋ยว จบคลิปนี้จะลองไปสร้างกิจกรรมดู เดี๋ยวลองถามดิ ไปสร้างกิจกรรมกันให้คนดู ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ตรงนี้ล่ะ ว่างๆผมก็จะอัดตลอดนะ ฮะ อาจจะได้ยินเสียงมอไซค์นะ โอเคยูโกะก็อัดนะฮะ หรือเปล่า ยูโกะบอกว่าจะอัดพรุ่งนี้อ่ะ ถ้าได้ยินเสียงใครเรียกก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ มีแม่นะ คนที่จะเรียกผมเลยก็คือแม่ อ๋อ ไม่ จะมีกิจกรรมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ แล้วถ้าชนะได้เพชร 64 กลับไปแบบฟรีๆ แจ้ง ถ้าชนะจะเอาเพชรแจ้งคุณป๊อป อายซ่าซ่าได้นะครับ ห้ามโกหก เขาชื่อกายนะ กายกายกาย กาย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 ทุย เสียงอาจจะดังๆไปหน่อย นะฮะ คน ดู จะ เอา เพชร เค บัตรผมก็เหลือ 17% อะไรเนี่ยใครมาเม้น YouTube บีม เดี๋ยวช่วยเขา บล็อกอะไรอ่ะบล็อก นี่ปะเออมั้ง เออใช่ใช่ใช่ เอ้า ขังกันนี่หว่า มันคือกิจกรรมอะไรกระโดดหรืออะไร ยืนคู่กันหน่อยจะจบคลิป มานี่มานี่มานี่ เร็วๆสิ ไม่อะ น่า เดี๋ยวได้ตอนสอง อ๋ออีกแล้ว เร็วๆสิ โอ้ขออภัยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์เขาด้วยนะ เอ้ยเขาไม่ได้ทำคลิปหรือทำไม่รู้เขาไม่บอกผม โอเค เอามาอีกคนละ เอามาแทรกอีก โอเค บ๊ายบาย